พี่น้องครับเรือข้างเลย <laughs> โอ้ทางวีไปทางนี้ไปนี่ แบบนี้ อ๋อ ทางวีไปพีแล้วเข้าป่า ไอ้จะพาจะเข้าป่าเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ไว้เอา
อันนี้เป็นการสาธิตเด้อพี่น้องเด้อ เออเพื่อนใช้ชีวิตแบบนี้แหละอยู่เกาะอยู่ดอนเนาะไอ้เนาะ เออมาเล่นมาเที่ยวได้เนาะ
ได้
เปิดฮับตลอดนะครับผมอันนี้เป็นดอนโดนเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนหลายมาเมื่อนี้นะครับ
บรรยากาศคักอยู่ว่าเป็นบ้านเป็นอะไร
เออบรรยากาศครับ
ครับ
ผู้คนอัธยาศัยดีเนาะ
ได้โอเค
เออ มื้อหน้าจะไปกินเหล้าเฮือเจ้าเด้อ
ได้ได้
เออ
หมด
เจ้าของเฮืออยู่ตลอดเนาะ
อยู่ตลอดแล้ว
เออ
อ๋อมีเลี้ยงมีการก็ไปอยู่ลูกเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ลูกแล่นเปลี่ยนนะ
โอ้เคยไปไทยอยู่บ่เนี่ย
มี ไป
ไปเนาะ
อะไรลูกสาวไปหาลูกสาวเด้
เออ ลูกสาวอยู่บ้างพุทธ
แม่
ไปเฮ็ดเวียก เออ
อยู่นครพนมปางเลยอ่ะ
นครพนมป่า
เออ
โอ้
ฮันฮันฮันเหรอ
โอเคไอ้
เออเอาโอเค
<laughs> แซ่บอย่างเดียวอันนี้ก็ดี ทางผู้บ่าวผู้สาว
งามน่ะ งามเนาะ
ชมบรรยากาศยามแลงๆครับผมสุดลูกหูลูกตาครับผม ดอนโดนดอน ดอนโดนเฮาเนาะ พื้นที่หนึ่งกับประมาณเป็นอำเภอไปแล้วเนี่ยบ่าวเดชสัมผัสใดเนี่ยย่างยังบ่สุดบ่ทั่ว อืม